โตโยต้าคอมมูเตอร์นะครับอ่าคันนี้เข้ามาติดจอ Android นะครับอ่าสเปคแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ พร้อมระบบกล้องรอบคันนะครับ เข้าเกียร์ถอยภาพอ่าจอก็จะตัดให้เป็นกล้องถอยแบบนี้นะครับ เป็นกล้องถอยแล้วก็กล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ส่วนการทำงานก็ไหลลื่นทุกแอปอยู่แล้วครับแรมแปด YouTube แบบไม่มีโฆษณาทางร้านจะลงไว้ให้นะครับ ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัล นี่ผม test ให้ดูว่ามันรวดเร็วทุกแอปนะครับ ใช้งานไม่หงุดหงิดครับ
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
หน้าจอ คิว แอล อี ดี นะครับ คมชัดทุกมุมมองครับ อ่า ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ รองรับ Apple CarPlay ครับผม แล้วก็มีไอคอนลอยนะครับ สามารถกดดูภาพกล้องรอบคันได้ทั้งระบบ สาม ดี และ สอง ดี นะครับ ถ้า สอง ดี ก็จะเป็นภาพจริงครับ นี่กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหลังนะครับ สาม ดี ก็ โอเค สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ